นี่ไง
ห้องน้ำมีเยอะแยะเดี๋ยวดิ จะไปนั่งพักตรงไหนจะเอาตรงนี้
สงสัยเราก็จะได้อยู่ห้องเดียวแล้วหาที่
นั่งสไลเดอร์อยู่นู้น
เรารู้ฮะ
เรานั่งตรงนี้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมเย็นๆอ่ะ
เออ เอาเลยตรงนี้แหละเอาร่มๆไหนก็ได้ ตรงไหนร่ม
โอ้โหทราย
Springfield Golf Spa Resort
เปลี่ยนชุดตรงไหน
เปลี่ยนได้เลยนะวิน
แล้วบินวิ่งจะไปขอผ้าพี่ก็มาสองผืน
พันตัวเนี่ย ลงน้ำจะดีไหมเนี่ย
ลงเถอะป้าแต่ป้าไม่ได้เอาชุดมาเลยเนี่ย
พัน อ้าวก็เอามาไม่เหรอ
มันก็อยู่ในกระเป๋าก็ป้าบอกว่าไปไม่อาบ
อืม
แต่มันน่ามันน้ำ
อ่า
น้ำน่าเล่นมากเลยนะ
ใช่ใสมากเลย
อืม
อืม
มาแล้ว
ไปแม่พาไปเปลี่ยนตรงนี้ไปใส่ผ้าที่หนูเปียก เอามาทำไมเยอะแยะ มาเอามาถอดตรงนี้ลูกนะ ถอดเลยไม่เป็นไรลูก
แม่มัน
ถอดแล้วก็ใส่เสื้อก่อนถอดแล้วก็ใส่เสื้อ ไปยกขึ้นไม่เป็นไรเสื้อแม่
โอ้ย แม่
อ่ะแล้วก็ใส่เสื้อ นาวินดำแน่เลยอ่ะ
แต่หรอก
ตรงนั้นมันจะมีร่มนะป้า
นี่ไงของเด็กเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะความลึกเท่าไหร่เล่นเฉพาะตรงนี้นะตรงนู้นนะไม่รู้ลึกหรือเปล่า แต่ตรงนี้ของเด็ก ว่าไม่มีห่วงยางมา
ดำแน่เธอ
แค่นี้เอง
ผ้าแม่ผ้า